นี่คือภาพพื้นที่ทางตอนกลางและทางตอนเหนือของเวียดนามที่ต้องจมอยู่ใต้น้ำ ถนนถูกตัดขาดไม่สามารถสัญจรผ่านได้ พื้นที่การเกษตรกว่า 850,000 ไร่พังเสียหายเพราะจมน้ำ ชาวบ้านมากกว่า 25,000 คนต้องไร้ที่อยู่อาศัยและถูกตัดขาดจากโลกภายนอก เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นกำลังเร่งลงพื้นที่เพื่อช่วยเหลือในการอพยพไปยังพื้นที่ปลอดภัย หลังเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา จนเกิดน้ำท่วมฉับพลันในพื้นที่ภาคเหนือและภาคกลางของเวียดนาม มีรายงานผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 3 ราย บ้านเรือนประชาชนกว่า 21,000 หลังคาเรือนถูกน้ำท่วมเสียหาย ปกติแล้วเวียดนามจะเผชิญฝนตกหนักในฤดูมรสุมระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงเดือนพฤศจิกายนของทุกปี แต่ปีนี้เวียดนามเผชิญกับภัยธรรมชาติจากน้ำท่วมหลายระลอก นับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตและสูญหายแล้วอย่างน้อย 136 ราย ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญด้านอุตุนิยมวิทยาเชื่อว่าเวียดนามเสี่ยงที่จะเผชิญความรุนแรงจากภัยธรรมชาติมากขึ้น จากปัญหาการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลก
ไอ้กล้องเนี่ย